สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่อง มาพ้อกันมื้อนี้มื้อวันเสาร์ มาเปิดหูเปิดตาพี่น้อง สนามทิพย์ พุ้นละ อยู่ทางฝั่งซ้ายพุ้นพี่น้อง พาพ่อมา มาอิหยังเกาะ มารับยาดีบ่ มาออกกำลังกาย พ่อทักทายหน่อย
สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งหลายทั้งน้อย ทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ไทยอยู่ลาว
เอาแย่แย่เขา แย่เขา
ทุกคนนะพี่น้องเด้อ กำลังแย่ฮูอยู่ จักหน่อยก็ฮู้ผลดอก
พี่น้อง มื้อแลงมีรถแห่เด้อ รถแห่มื้อแลง ไลฟ์สดเบิ่งฟรีทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ได้การสนับสนุนจากคุณแยมจากสวิตเซอร์แลนด์ เพิ่นจ้างรถแห่ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งฟรีๆล่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางเพิ่นสิไลฟ์สด มื้อแลงบอสเพิ่นสิไลฟ์สดทางเพจให้พี่น้องเบิ่งเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ช่วงนี้ก็คือ อยู่กันแบบห่างๆ แบบห่วงๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ห่างกันสักพักหนึ่ง ถ้าเฮาพร้อมแล้ว เฮาก็สิมารวมกลุ่มกัน ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะจ้า แต่คือช่วงนี้เฮาอยู่ในช่วงที่ว่าสถานการณ์บ่ปกติเนาะจ้าเนาะ ก็เลยต้องแยกย้ายกันไปก่อน
ความนี้เด้อ แย่เอ้ย
เพื่อความปลอดภัย รักและห่วงใยทีมงานทุกคนล่ะพี่น้อง ส่งกำลังใจให้กันและกัน เมื่อฟ้าเปิดเฮาสิกลับมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ฟ้ามืดก็คงบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ ว่าครับ
ฮะ
คำคม
<laughs> พ่อแหลมว่าแม่หนุ่ยคือคำคมแถมมื้อนี้แล้วนะ <laughs> บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าเด้อพี่น้องเด้อ
ฟ้ามืดก็คง
ไกลเติบอยู่พี่น้องพี้ละ อยู่ฝั่งซ้ายพี้ละพี่น้อง แม่หนุ่ยกับพ่อแหลมกะสวอปแล้วกะปกติเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อันนี้ดอก กะสิสวอปอีกคือเก่า 3 มื้อ 4 มื้อสวอปเทื่อหนึ่ง แย่จนดังวืดเบิดละพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่น เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจดอกพี่น้อง เป็นสิ่งที่ต้องให้กำลังใจกันมากกว่า คือถ้าติดก็คือรักษาเท่านั้น มันบ่แม่นร้ายแรงอิหยัง 7 ถึง 10 มื้อกินยาแล้วก็หายพี่น้อง ทำใจให้สบายสบาย ถือกะส่ำไข้หวัดใหญ่เฮาล่ะแม่นุ่ยว่า บ่แม่นว่าเฮาสิมารังเกียจกัน คือในสถานการณ์จั่งซี้ก็คือเฮาต้องให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอกเห็นใจกันก็ยามนี่ล่ะ บ่แม่นแนวที่สิมาซ้ำเติมกัน พ่อลาวบ่มีเวลาคุยนำพี่น้องดอก นั่งพี่น้องเบิ่งลาวไปก็แล้วกัน ถ้ามีเวลาก็เบิ่งไลฟ์สดเด้อพี่น้อง มื้อแลงรถแห่ม่วนกุบทีบ ก็ขอให้คุณแยมร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง ถ้าเพิ่นรวยอยู่แล้วก็ให้เพิ่นรวยตื่มขึ้นไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นสนับสนุนให้กำลังใจทีมงานเฮาด้วยดีตลอดมา บ่ว่าแต่คุณแยมล่ะค่ะ หลายๆ ผู้หลายๆ คนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะ ที่อุปถัมภ์ค้ำชูเฮาด้วยดีตลอดมา ก็ขอให้พี่ให้น้องร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮากะบ่มีหยังตอบแทนพี่ตอบแทนน้อง นอกจากความม่วน ความซื่น ความบันเทิง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ไปปลายเดือนก็น่าจะมีการไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งล่ะ พี่น้องติดตามก็แล้วกัน แต่ว่าแมวล่า แมวล่าน้อยๆ นี่ก็สิมีให้พี่น้องเบิ่งพอแก้เหงาไปซะก่อนเนาะ ได้ยินหัวหน้าว่าก็สิมีแมวล่า พอพี่น้องเซาคิดฮอด บางคนก็ว่าบ่ได้เบิ่งสาวน้อย กินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับ กินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับ ผู้ลางคนเพิ่นว่าขาดอิหยังไปจักอย่างนี่ ปานนั้นบ่พี่น้อง ก็ดีใจเนาะ ที่ทีมงานเฮาได้เป็น มีส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องมีความสุข มีการผ่อนคลายบ่น้อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสเด้อจ้า นั่งอยู่นี่ล่ะ
เสียไปหาแต่รถ
เอาแมสขึ้นดังแน่พ่อ บ่แม่นว่าเอาแมสไว้ ใส่แมสอย่างดี เอาไว้ใต้หูดังเด้ ตอนแรกเฮาว่าเฮาสิมีไลฟ์สดมื้อนี้เนาะพี่น้อง บัดนี้สถานการณ์บ่ปกติ เฮาก็เลยต้องเลื่อนออกไป น่าจะไปปลายเดือนพู้นพี่น้อง รอเบิ่งสถานการณ์ ถ้ามันคลี่คลาย พี่น้องก็คงเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้ใจกัน ฮู้กัน บ่ต้องเว้าหลาย ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งมื้อนี้ ในช่วงนี้ก็คือมีแต่ให้กำลังใจกันเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ สู้ๆ สู้ไปนำกันทีมงานเฮา เหนียวแน่นกันไว้คือข้าวเหนียว เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันไว้ แพงกันไว้ เขาว่าจั่งใดก็พ่อ อันฮักกันไว้อิหยังคือข้าวเหนียวแหม ว่าจั่งใดก็ อิหยังก็คือข้าวเหนียวก็
ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวบ่ถืกน้ำ
อ๋อ ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวบ่ถืกน้ำ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ มาพบพี่พบน้องส่ำนี้สะก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับผู้ให้กำลังใจด้วยดีตลอดมา ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ